ในวันนี้เราจะมาดูเปียโนไฟฟ้า Made in Japan แท้ๆเลย ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทกับเจ้า KORG LP สามแปดศูนย์ ค่ะ มาดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วง GURU PIANO นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเปียโนเรียกว่าผลิตจากญี่ปุ่นเลย KORG LP สามแปดศูนย์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาออกมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ แล้วก็เรียกว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยยังน่าสนใจอยู่ในปีนี้นะคะ และราคาของเขาเนี่ยถือว่าย่อมเยามาก ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดีไซน์ภายนอกของเขาก่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดีไซน์ภายนอกของเขานะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน อันนี้คือที่เราเอามารีวิวเนี่ยเป็นสีแบบเป็น texture คือสีดำด้านอ่ะแต่ข้างในจริงๆแล้วเขาทำมาจากไม้นะ แล้วก็มีสีน้ำตาล rosewood แล้วก็มีสีขาวค่ะ ดีไซน์ของตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็น cabinet ซะทีเดียว เขาเรียกว่า flat top cabinet flat top cabinet คืออะไรอ่ะ flat top cabinet ก็คือข้างบนเนี่ยมันจะเรียบเหมือนทรง portable เลยแค่ว่ามีฝาปิด แต่ว่าทรง cabinet เนี่ยเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ upright piano มันจะมี layer ขึ้นไป แบบว่าเหมือนเป็นชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อันนั้นก็คือเป็น cabinet นั่นเอง แต่ว่า flat top ก็เนี่ยขาตั้งได้ paddle สามทางมาเหมือน cabinet เดะเลย เพียงแต่ข้างบนเนี่ยเรียบเหมือน portable นั่นเอง มาดูที่ฝาเขาอะตัวนี้เขาบอกว่าเป็น soft close นั่นเอง คือมันจะมีแรงหน่วงเวลาเราปิด อ่า มันจะไม่ถึงกับกระแทกปั้งลงไปเลย เปิดมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วสามารถพับอันนี้ลงได้เลยค่ะ มาอย่างนี้ โอเค ส่วนตัวฝาเนี่ยเขาทำมาดีอยู่นะ เหมือนกับว่าเป็น stand ตั้งโน้ตไปในตัวเลย แล้วก็มีสันยื่นขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ เวลาเราวางหนังสือจะได้ไม่หล่น แต่ข้อควรระวังมันจะมีร่องอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ เวลาเราวางหนังสืออย่าเผลอไปลงไปเสียบลงไปนี้ เพราะงั้นคือร่วงหมดเลยนะ และเรามาดูที่คีย์ค่ะ ตัวนี้เป็นคีย์แบบ อาร์ เอช สาม อาร์ เอช สาม เนี่ยคือย่อมาจาก Real Weight Hammer Action อ่าซึ่งแบบน้ำหนักคีย์เนี่ยเขาจะทำมาให้เหมือนกับว่าพยายามให้ feeling เหมือน grand piano ให้ได้มากที่สุดนะ ส่วนผิวสัมผัสคีย์คีย์ขาวจะเป็นแบบว่าเป็นสัมผัสแบบเงาเงาลื่นๆนะ แต่ว่าคีย์ดำเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเอ่อด้านๆนิดนึง จุดประสงค์คือเหมือนเพื่อจะกันลื่นนั่นเองเวลาเรากดเกิดกดแล้วกดพลาดกดวืดอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลง และมุมทางด้านขวานะอ่ะตรงคีย์เนี้ยเขาจะมีสติกเกอร์ว่า Made in Japan อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ เขาจะอยู่ตรงแถบนี้ทั้งหมดเลยอ่ะแต่การใช้งานเนี่ยไม่ซับซ้อนมาก ปุ่ม power และความพิเศษคือด้วยความที่ว่าเขา Made in Japan เนี้ยพอกดปุ๊บเครื่องติดเลยอ่ะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลา delay ก่อนแบบว่าเป็นการแบบว่าบูตเครื่องเป็นการเต็มตัวใช่ไหมประมาณแบบไม่เกิน สาม หรือ สี่ ถึงห่างห้าวิละกันประมาณนี้ แต่อันนี้คือแบบกดปุ๊บพร้อมเล่นเลย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น Master Volume ใช้วิธีการหมุนเอานั่นเอง อ่าอันนี้ใช้งานง่าย บางเครื่องจะเป็นแบบกดขึ้นแต่ว่ากดบวกลบเอาอันนั้นอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามีปุ่ม transpose มีปุ่มฟังก์ชันแบบแล้วก็มีอ่าปรับ reverb หรือ chorus ได้นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม blank อะ blank อันนี้คือ มันจะคนละแบบกันกับพวก synthesizer หรือที่เขาเอาไว้ save เสียงไว้ในแบงค์นั้นแต่ว่าแบงค์ตัวนี้เขาหมายถึงเป็น variation นั่นเองเป็นรูปแบบของเสียงแต่ละเสียงอย่างเปียโนก็จะมีสาม variation string ก็จะมีสาม variation อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเลือก sound นั่นเองเลือกเสียงต่างๆในเครื่องอ่ะมีประมาณสามสิบเสียงด้วยกันแล้วก็ยังสามารถผสมเสียงได้ด้วยถัดมาส่วนสุดท้ายก็จะเป็น metronome นั่นเองพร้อมกับมีจอแสดงผลตัวเลขซึ่งจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่เราเลือกเสียงเลยอันนี้เหมือนกับว่าเราสามารถปรับความเร็ว metronome ได้นั่นเองและพิเศษของตัวนี้นะปกติแล้วเนี่ยมักจะมีในกีตาร์ที่ว่ามันเป็นปรับย่านเสียงแต่ตัวนี้ทำได้เราก็คือกดปุ่มฟังก์ชันซึ่งค่าเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่สี่สิบค่ะอ่าแล้วก็กด ขึ้นและลงได้เลยเป็นตัวอย่างอะ อ่าอันนี้ก็คือปรับย่านเสียงเหมือนที่ว่าเวลาที่คนเล่นกีตาร์เขาจะจูนเสียงกันนั่นเองแต่ตัวเนี้ยทำได้ลำโพงตัวนี้เขาให้มาขนาดสิบเซนยี่สิบสองวัตต์เนี่ยสองตัวเลยรับรองเนี่ยเสียงเนี่ยกระหึ่มมากเฉพาะอย่างเสียงเบสโทนเสียงต่ำของเขาเนี่ยเบสหนามากเพราะว่าเขามาเป็นตู้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่องต่อกันนะคะว่าตัวนี้มีช่องอะไรบ้างอ่ะมีช่องอะแดปเตอร์แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type B มาให้แค่ Type เดียวนะคะเป็น มิดี้ ค่ะแล้วก็มีช่องเสียบลำโพงแล้วก็มี paddle สามทางนั่นเองส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบหูฟังมาให้เป็นแบบเป็นรูเล็กสองช่องค่ะก็ประมาณนี้นะคะจะไปคร่าวๆเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวนี้กันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ความรู้สึกหลังจากได้ลองตัวนี้นะเสียงเปียโนเนี่ยมีทั้งแบบโทนเสียงใสและเสียงทุ้มนิดนึงแต่ว่าเสียงชอบเสียงแรกเขาคือเสียงจะออกแนวทุ้มๆหน่อยถ้าเสียงใสอาจจะแบบใสไปบางคนอาจจะไม่ชอบนะส่วนน้ำหนักของคีย์เนี่ยรู้สึกว่าคีย์ดำอะไรเงี้ยที่ว่าพอมันเป็นผิวสัมผัสแบบด้านแล้วเนี่ยมันกันลื่นได้จริงๆส่วนน้ำหนักคีย์น้ำหนักคีย์ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรส่วนย่านเสียงเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเบสของเขาเนี่ยเสียงหนามากกระหึ่มมากเลยค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเวลาเราเชื่อมต่อเปิดเพลงจากมือถือเนี่ยลั่นค่ะ ส่วนตัวนี้เหมาะกับใครจริงๆเหมาะกับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือจะเป็นนักเรียนที่แบบว่ากำลังเริ่มเรียนเปียโนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยน้ำหนักคีย์มันฝึกกล้ามเนื้อนิ้วได้อย่างดีเลยถ้าเปิดเป็นเอาเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ดีด้วยราคาที่ว่าก็ย่อมเยาด้วยเรียกว่าน่าสนใจอยู่โดยฟังก์ชันรวมๆแล้วถือว่าครบค่ะถ้าหากใครสนใจนะคะสามารถแวะมาดูได้ที่สาขา pianounited ราชพฤกษ์ค่ะหรือว่าจะโทรมาก่อนอ่าเหมือนเพื่อทีมงานเนี่ยเขาจะได้เตรียมเครื่องไว้ให้ลองนะแล้วก็มีช่องทางติดต่อทางเฟซแล้วก็มี TikTok แล้วก็ ไลน์ ค่ะเกือบลืม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนฝากติดตามกันตอนต่อไปค่ะและเดี๋ยวก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย